มาครับนะฮะมา คุยกันเบื้องต้นหน่อยนะครับวันนี้มาลองขับนี่ครับ All New Suzuki Ertiga อันนี้เทียบไม่ดูนะครับเพราะว่าวันที่ เปิดตัวนะครับไม่ได้ดูในส่วนของรุ่น GL นะฮะ อันนี้คือสอง สองเกรดที่มีจำหน่ายอยู่นะครับสำหรับ All New Suzuki Ertiga นะฮะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ กดแชร์กันด้วย อ่าเดี๋ยวผมทักทายพวกเรา ครับก็ ในส่วนของ รีวิวแบบละเอียดละเอียดนะครับเดี๋ยว สักครู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดให้แล้วก็เดี๋ยวอัพทั้งในเพจแล้วก็ใน YouTube วันนี้ก็มาลองขับ All New Ertiga แล้วก็วันนี้มาขับที่เชียงรายนะครับเส้นทางนะฮะถ้าใครเคยไปเที่ยว เส้นที่จะไป อะไรนะ ไร่ชาใช่ไหมครับ ก็ เส้นทางก็คดเคี้ยวสูงชันแล้วก็ตอนที่จะขึ้นไปที่ร้านชาที่ไปกินเค้กอ่ะก็ชันพอสมควรนะครับวันนี้ก็ไปมาแล้วนะฮะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ลองดูนะครับอันนี้ให้ดูวันนั้นผมพาไลฟ์สดนะครับวันเปิดตัวจะเป็น รุ่น GX นะฮะอันนี้คือ GL หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท นะครับ เนี่ยที่ดูอยู่เนี่ยคือ GL นะครับ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทแต่ตัวที่ รีวิวไปแล้วเรียกว่าวันเปิดตัวเนี่ยผมรีวิวแบบ โอ้โหครบมากในในเรื่องของกายภาพเนี่ยก็คือคันนี้ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทแล้วถามว่าพอพ้นวันที่สามสิบเมษายนแล้วจะขึ้นกี่บาทผมเค้นแล้วเขาไม่ตอบ โอ้ยขอบคุณครับนะฮะทักทายทุกคนเลยนะครับคุณสาธิตน้องนุกนะครับน้องพงศธรนะครับ นะฮะคุณณัฐเวชนะฮะพี่ต้อมนะครับ น้องนะอามาดู GL กันนะครับ คุณสนธิรักษ์สวัสดีครับอ่ามีอะไรคือหน้าเหมือนกันเลย นะฮะสองเกรดนี่หน้าเหมือนกันเลยก็คือกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมก็ให้มาทั้งคู่เพราะว่า ก็เขาคงอยากให้แบบภายนอกโดยรวมดูหรูไม่ให้ใครมองว่าเอ้ยอันนี้คือตัวถูกตัวแพงแต่มันจะมีรายละเอียดนิดเดียวนะครับอย่างโคมไฟหน้าเนี่ยก็ได้โปรเจคเตอร์เลนส์เหมือนกันนะฮะแต่เป็น เขาเรียกว่าฮาโลเจนโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับ หลอดเนี่ยตัว โปรเจคเตอร์เลนส์ก็จะเป็นสีส้มนะครับข้อดีก็คือสู้ฝนนะฮะ นะครับแต่ถ้าติดฟิล์มเข้มๆเลยเนี่ยไฟหน้ามันก็เอ้ยทัศนวิสัยอ่ะไฟหน้ามันก็สว่างขึ้นอยู่แล้วแต่พอฟิล์มเข้มนะครับหลอดสีส้มก็อาจจะทำให้เรามองไม่ชัดบางคนก็ไปอัปเกรดเป็นฮาโลเจนแบบเค้นให้มันออกสีขาวหน่อยนะครับ ข้อดีก็คือสู้แดดเอ้ยสู้ฝนพูดผิดอีกแล้ว ข้อดีคือสู้ฝนนะครับขอบคุณคุณธนิตนะครับที่รายงานคุณพิทยาบอกเรื่อง ภาพและเสียงคุณ ไทเกอร์สวัสดีครับนะฮะน้องๆนะครับ โอ้มีคนแชร์ในกลุ่ม Ertiga ด้วยคุณณัฐพงศ์แล้วก็ ที่ไม่มีก็คือตัวนี้ ไฟตัดหมอกถามว่าจำเป็นไหม รถอืม คือก็ชื่อก็บอกไฟตัดหมอกเนาะถ้าไม่ได้ใช้ในภูมิประเทศที่ไม่มีหมอกรถรุ่นเก่าๆที่เราใช้กันเนี่ย ไม่ค่อยได้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับท่านก็ลองดูแต่มันก็จำเป็นในในภูมิประเทศที่มีหมอกคือทางเหนือบนเขาอะไรเงี้ยอันนี้คือไม่มี นะครับแต่ล้อนี่เหมือนกันเลยลายเดียวกันก็ยังโอเคนะเพราะราคามันก็ไม่ค่อยหนีกันเพิ่ม สี่หมื่น นะฮะหกห้าห้ากับหกเก้าห้าถ้าถามว่าให้เพิ่มไหมถ้าถามผมผมก็อยากให้เพิ่มแหละคือมันมีมาแล้วมันก็จบไงพวกไฟตัดหมอกอะไรพวกนี้นะครับ นี่จีแล้วก็อ๋อนี่ เห็นไหมครับอ่าจะเหมือนสวิฟตอนแรกๆเลยนะครับอันนี้ก็คือ อ่าไฟ ไฟเลี้ยวนะครับอยู่ที่แก้มซ้ายขวานะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น GX นะครับจ่ายเพิ่ม สี่หมื่น นอกจากไฟตัดหมอกแล้ว ไฟเลี้ยวย้ายมาอยู่ที่กระจกมองข้าง เดี๋ยวผมขอเปิดดูว่า ว่ามันชัด หรือว่าแตกต่างกันแค่ไหนนะครับหรือว่ามันมันทำให้รู้สึกว่ามัน มันรุ่นถูกรุ่นแพง อ่า หรือว่าอะไรนะ แตกต่างกันแค่ไหนติดเครื่องด้วย เดี๋ยวแบตเข้าหมดนะครับ อ่าโอเค วันนี้ไปขับมาแล้ว วันนี้ไปขับมาแล้วนะครับ ขับดีนะ โอ้วันนี้แบบคุยกับทาง คนซูซูกิเนี่ยคุยกันหนักมากนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่ง <laughs> นี่เลยชัดเจนมากครับ ไม่มีนี่แน่นอนเลยนะครับ นะฮะอีกอย่างหนึ่งก็วันนี้คุยกันในเรื่องของเกียร์ ออโต้สี่ speed นะครับ คุยกันเยอะในเรื่องนี้นะครับ อ่าก็คืออย่างหนึ่งที่ไม่มีนะครับอ่าประทานโทษ ทำไมอ่า อุปกรณ์ทำงานดื้อกับผมอ่า เนี่ยครับกุญแจ ถ้าตัว GX นะครับเป็น Push Start ก็ง่ายนะฮะ เนี่ยครับอันนี้ยังใช้ใช้มือบิดอยู่เนี่ย ก็สี่หมื่นคุ้มนะ ของที่ให้มาแบบว่า มาคุ้มที่ตัวนี้แหละ คือตัวผมเองอ่ะ ผมบอกยอมรับผมติดไงรถที่บ้านทุกคันเนี่ยพอขึ้นมาถ้าให้ผมเสียบกุญแจตอนนี้ผมก็ยังแบบงงๆนะ คือรถเราส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็แบบ กดสวิตช์ ติดเครื่องแล้วก็เนี่ยครับ ไม่มีที่โยกเบาะขึ้นลง เออเงินสี่หมื่นนะ สี่หมื่นซื้อ iPhone ตัวท็อปยังไม่ได้เลยนะครับก็ <laughs> ถ้าถามผมนะก็ถามว่าบางคนถามว่าคุ้มไหมนะครับที่เพิ่ม สี่หมื่น ก็คุ้มแน่นอนครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่า อ่าโดยเฉพาะอ่าอุปกรณ์ด้านหน้า เนี่ยครับ ตัวเริ่มต้นเนี่ยไฟเลี้ยว ด้านหน้าเนี่ยรถสวนมาเห็นอยู่แล้ว เพราะว่า ไฟเลี้ยวมันติดด้านหน้านะครับ แต่รถที่ เนี่ยครับอย่าหรือว่าเราเรามอไซค์จอดหรือคนจะเดินข้ามถนนเนี่ยในมุมเนี่ย ก็จะรู้ว่าเขากำลังจะเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายนะครับหรือรถที่จอดอยู่ในเลนนี้นะครับเห็นคันนู้นเนี่ย เนี่ยสมมติอ่าเราเป็นรถที่มาในเลนถูกต้องนะครับเอ๊มี Ertiga โผล่มาด้านซ้าย เนี่ยครับ เนี่ยมันเลยมาอยู่ตรงนี้ มันก็มันก็มีประโยชน์นะก็ช่วยเหมือนกันเพราะแต่ก่อนมันก็อยู่ตรงนี้แหละ ไฟเลี้ยวแต่พอเป็นรุ่น GX ไปอยู่นี่เลย ดูหรูหราดูแพงขึ้นนะครับ ไฟตัดหมอกอ่ะผมเปิดยังไฟตัดหมอกเปิดไม่ครบ ไฟตัดหมอกก็ fog lamp นะฮะสีส้มเหมือนที่เราเคยเห็นกันมา ที่ไม่มีก็ แล้วบอกตรง เป็น All New อยากให้มีผมก็พูดตรงๆนะก็เรื่องไฟ ดี อาร์ แอล นั่นแหละไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะครับ เหมือนที่เราเห็นใน Swift อะไรเงี้ยที่ว่าเป็นเส้นเป็นอะไรเงี้ยอันนี้เขายังไม่มี อันนี้โคมไฟหน้าเนี่ยไฟตัดหมอก นี่ เนี่ยครับ สองรุ่น นะฮะ แตกต่างกันไม่เยอะแต่เป็นประมาณ สี่ห้า อย่างแต่เป็นอะไรที่ ก็ถ้าต้องจ่าย สี่หมื่น ก็ถือว่าคุ้มครับ พอมีไฟตัดหมอกแล้วมันดูหรูขึ้นมาแล้วอยากรู้ว่าคนที่จองไปแล้วเขาจอง เขาจอง GX หรือ GL กันนะครับแล้วก็ ถ้าจองวันนี้นะครับ อ๋อไม่มีนี่ด้วย ไม่มี ปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยกับบลูทูธนะฮะ ถ้าจองวันนี้นะครับถามว่ารอรถ นานไหมนะครับตอนนี้ก็สี่เดือน นะฮะสำหรับ Ertiga ก็ทำให้คนที่ จอง Xpander แล้วไม่ได้สีไม่ได้รุ่นอย่างที่ต้องการบางทีแบบโอเคอยากใช้รถเซลล์ก็ offer สีที่แบบว่า มันเหลืออยู่อะไรเงี้ยเขาไม่เอาก็มีเหมือนกันนะครับที่โดดจาก Xpander รอรถนาน เจ็ดแปด เดือน เอาจอง Ertiga ในล็อตแรกๆนะครับเพื่อจะได้รถเร็วนะครับ รถขับดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นวันนี้นะครับ เห็นรถ body แบบนี้นะครับถ้าเทียบกับ Ertiga ตัวเก่าเนี่ย รถเนี่ยยาวขึ้นประมาณสิบสามเซนนะครับการจัดวางที่นั่งผมลองนั่งทั้งเบาะทั้งสามแถวเลยวันนี้ อันนี้เดี๋ยวจะเล่าอีกทีก็ก็เห็นอย่างหนึ่งก็คือเรื่อง aerodynamic นะครับไม่น่าเชื่อว่า คือหน้าตาเนี่ยกระจังหน้ามันจะเหมือนเอาผาดย่อส่วนใช่ไหมหน้าตาเนี่ยคือ เอ็ม พี วี มันจะไม่หนีจากนี้นะครับซูซูกิเขาก็ไม่ได้ทำให้หนีไปมากเราหน้าดูหน้าตาเป็น เป็นเหมือน เอ็ม พี วี ตู้ๆกล่องๆนะครับแต่ เสียงที่เสียงลมที่ปะทะ ถือว่าเงียบมากนะครับแล้วผมก็ไป firm กับทางฝ่ายเทคนิคของ Suzuki แล้วว่ากระจกบานหน้าเนี่ยเป็นลามิเนต เหมือนกระจกทั่วไปนะครับไม่ใช่ acoustic glass ที่เป็นกระจกสองชั้นและมีฟิล์มเนี่ย ก็ถือว่า มันเงียบมากนะครับลมเสียงลมที่ปะทะแต่วันนี้ก็เชียงรายนะครับก็ถือว่าวันนี้เชียงรายลมลมสงบด้วยแต่ผมวิ่งประมาณร้อย ร้อยยี่สิบเนี่ยมีลมที่ กระจกมองข้างที่แต่ก่อนเราเรียกว่าหูช้างเนี่ยลมเข้ามานิดเดียวนะครับแต่ลมปะทะด้านหน้านี่ไม่มีเลยนะฮะแต่ที่จะไม่ได้วัดอีกอย่างหนึ่งคือไม่ได้วัดว่าตอนขับลุยฝนนะแต่ถือว่า แอโรไดนามิกของรถนี่ใช้ได้เลย แล้วก็วันนี้มีสีอะไรให้ดูตรงนี้นะครับสีขาวเขาไม่อยู่อ่ะผมให้ดูสีดำไปแล้ว สีดำกลางแดดแดดเย็นก็อาจจะไม่ชัดเดี๋ยวไปให้ดูคันนี้ อันนี้ก็จะเป็นสี สีเทานะครับสีเทา ถ้าถามผมผมก็จะชอบสีนี้แหละ เพราะสีขาวผมก็จะไม่ค่อยชอบนะครับสีขาวรถญี่ปุ่นโดยพวกขาวมุกใช้ไปใช้ไปชอบเหลือง ก็จะมีคันนี้ที่น่าสนใจเพราะว่า ถ้าถามผมอะ สีเบอร์หนึ่งในใจก็ต้องเป็นสี silver ก็คือ คนไทยเราเรียกบรอนซ์เงินนั่นแหละเพราะว่าไม่ล้างสองอาทิตย์ก็ไม่มีใครดูออก อันนี้ออกเป็นเทาบางคนเรียกว่าเทาควันบุหรี่ นะฮะขาวเทา ขาวดำเทาแดงใช่ เดี๋ยวไปดูสีแดงตอนตากแดดมั่ง คุณก็บ่าวถามว่าเทียบกับ ยี่ห้ออื่นถือว่าแพงไหม ผมถือว่าถูก คือเขาบอกว่าหลังสามสิบเมษายนนี่เขาจะขึ้นราคาด้วยนะแต่เค้นไม่ยอมบอกนะครับ ขายดีมีโอกาสขึ้นไหมขายดีมันก็ต้องขึ้นราคาไหมหรือว่าขายดีไม่อยาก ขายดี volume ได้กำไรได้ไม่ต้องขึ้นแล้วก็ได้อันนี้ผมเดาไม่รู้ว่าซูซูกิเขาคิดยังไงนะแต่จะบอกว่าตอนเนี้ย Ertiga รถ back order รถขายดีนะครับแต่มันมีหลายเหตุผลที่เขาบอกว่าจะตัดสินใจว่าขึ้นเท่าไหร่หรือไม่ขึ้นอันนี้สีแดง แต่เราไม่เข้าไปรบกวนเขาไม่มีคนทำงานอยู่
ก็ที่พี่อ้วนพูดมาเนี่ยล้วนเป็นการนำเข้ามาจากอินโดนีเซียทั้งนั้นครับครับแต่ว่ามี Honda Mobilio นี่แหละ
นี่ครับสีแดง
น้องฝั่ง Honda
แล้วผมก็ firm firm กับเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจาก รถ Ertiga เนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม ที่เมืองไทยนะครับเอาเข้ามาก็จะมีเรื่องเรียก พี ดี ไอ ก็จะดูในเรื่องของ
พี่เรียนครับว่าราคาตัว
ริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองแต่ไม่ได้ปรับจูนหรือยางมาจากอินโดก็จะสเปคนี้เลย นะฮะ แต่รถขับดีแม้ว่า track มันจะเราดูแบบดูสเปคดู track มันแคบนะครับแต่มันได้ในเรื่องของฐานล้อที่ยาว ทำให้รถมันแบบว่านั่งสบาย อีกเรื่องหนึ่ง ที่วันนี้เห็นนะครับ คือ ความนิ่มของเบาะนั่งนะครับก็ทำให้รถเนี่ยมันนุ่ม นะฮะ นี่ คือฟองน้ำเนี่ย อันนี้ปีกมันเอากดก่อน นี่ความหนาของตัวตัวรองนั่งเนี่ย มันบางกว่ารุ่นก่อนนะครับก็ทำให้ headroom ด้านบนหรืออะไรเงี้ยคือก็ ปรับขึ้นลงแล้วสบายเหลือเยอะการก้าวขึ้นลงไม่รู้สึกว่าต้องปีนเหมือนเหมือนของเดิมมันเหมือนปีนขึ้นรถรถตู้นะครับคันนี้ ground clearance ต่ำลงเล็กน้อย ซี จี ลดลงนะครับเอ่อเรื่อง จุดศูนย์ถ่วงต่ำลงแล้วเบาะนั่งเนี่ยบางลงนะครับ แต่ก็เหมือนคุณภาพมันดีขึ้นกว่าของเดิม ของเดิมก็คือเพื่อให้รองรับน้ำหนักคนอินโดโหมาแบบ หนาตึบเลยนะครับแต่ก็ไม่ใช่แบบนี้ เนี่ยดีขึ้น งานดีขึ้นครับ แผงหน้าปัดก็จะคล้ายๆสวิฟ อ่าตัวนี้ <laughs> คือพวกเนี้ยไม่มีลูกเล่นอะไรให้เท่าไหร่เลยนะครับตัวเนี้ย นะฮะลูกเล่นไม่ค่อยมีนะครับแต่ทีเนี้ย ก็ในราคาเท่านี้ผมเชื่อว่าเห็นไหมเห็นคุณเห็นตัว ตัวคล้ายๆตัวแพดมันเนี่ยใหญ่ขนาดเนี้ยเหมือนพวกแท็บเล็ตเนี่ยแต่หน้าจอจริงๆมันมีแค่นี้เองนะเห็นไหม แสงสะท้อนเห็นไหม no audio นะอาจจะผมปรับ อุปกรณ์ เนี่ยครับเอ่อ หน้าจอจริงๆมันอยู่แค่ตรงนี้เอง เนี่ย เนี่ยเห็นไหมฮะพอเห็นหน้าจอจริงๆมันมีแค่นี้ ก็อาจจะคือตอนเนี้ยถ้าเดินเข้าไปร้านเครื่องเสียงอ่ะไซส์เนี่ยฟอนต์ตัวเนี้ย ว่าเปลี่ยนได้หมดนะครับจะเป็นแบบมี จี พี เอส ดูหนังดูเชื่อมกับสมาร์ทโฟนแล้วดูมือถือได้เลยเงี้ยก็อาจจะต้องจ่ายเพิ่มก็งบก็ราวๆสัก ถ้าของมีแบรนด์นะครับก็ หมื่นปลายๆนะครับแต่ถ้าของจีนนะครับก็ประมาณ แปดพัน แล้วก็ แปดพัน เก้าพัน ก็อาจจะได้กล้องกล้องถอยด้วยเพราะว่าไม่มีกล้องถอยตัว GX ก็มีให้ให้เป็นเซ็นเซอร์กะระยะตัวนี้อาจจะต้องลงทุนหน่อยผมว่าจะครบ นี่ อันนี้รุ่น GL ก็ยังต้องดับกุญแจด้วย นี่ครับ เบาะแถวสองนี่ อ๋อแต่คันนี้รกหน่อยไปดูคันนู้นดีกว่า มีคนถามเรื่อง เอ็ม พี วี ของนิสสันจะใช้พื้นฐานเดียว Xpander สเปคก็เดี๋ยวลองดูครับเพราะตอนนี้คือ Mitsubishi อะครับ Mitsubishi เป็นบริษัทลูกของนิสสันนะทุกหลายๆท่านทราบหลายๆท่านไม่ทราบ คือนิสสันเขาจะทำอะไรกับ Mitsubishi ก็ได้ครับจะเลือกเอาหรือไม่เอาแล้วก็มีบทบาทในการ วางให้ Mitsubishi อยากจะทำอะไรเงี้ยคือ บริษัทแม่เขาอะครับก็ยังไงถ้านิสสันจะทำรถ เอ็ม พี วี แบบนี้ตอนนี้ก็มีแค่ Suzuki ใช่ไหมครับ Suzuki กับ มิตซูบิชิเนี่ยที่ที่ทำออกมาดีถ้านิสสันทำผมว่าเขาก็ต้องทำดีเขาเป็นบริษัทแม่ของมิตซูอ่ะเขาเลือกอะไรดีๆมาใส่ได้อยู่แล้วไง นี่ครับ จิมนี่มาไทยเถอะนะครับคุณวิทยาบอกก็จิมนี่ก็เป็น รถ เอส ยู วี Suzuki ที่ดีไซน์ก็จะคลาสสิกหน่อยมาแน่นอนครับมอเตอร์โชว์นี้รอดูครับ สีแดงมาจอดใกล้ๆผมก็จะพยายามจะทยอยตอบคำถามอ่ะล้อแม็กที่บางคนบอกไม่สวยก็ลองดูนะครับ ล้อสิบห้านิ้ว วิ่งบนถนนก็ดูเด่นดีนะ ไอ้สีขาวมาแล้วสีขาวมาแล้ว นี่ไงสีขาว สีสีครับแดงดำเทาขาวอ่าทุกท่านได้เห็นแล้วนะครับสีขาว อันนี้คือสีขาว อ้าว มีคนบอกไปดูจิมนี่แน่นอนบูซูกิแตกแน่นอนครับปีนี้บอกเลยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะเพราะรถมัน ก็เขาต้องมีรายละเอียดเนาะผมบอกว่าคือแผนเขามีแน่นอนเพราะว่า รถมันประกอบจาก จากญี่ปุ่นนะครับสำหรับจิมนี่วันนี้เราก็ดูเออร์ติก้ากันก่อนนะครับ เริ่มต้นที่ หกแสนห้าหมื่น ราคานี้ยอดขายจะพุ่งไหมครับตอนนี้ก็คือ <laughs> ตอนนี้เท่าที่ผมคุยกับผู้บริหารนะครับ เท่าที่คุยกับผู้บริหารก็คือขอโควต้าจากอินโดเพิ่มแล้วเพราะว่า คือพอรถขายดี ถ้าส่งมอบช้านะครับจริงๆมันเป็นผลเสียต่อแบรนด์นะครับผลเสียต่อค่ายรถนั้นๆนะฮะ รถก็ไม่ได้ประกอบบ้านเราแต่ดันขายดีนะครับ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับซูซูกิจัดงานที่โชว์รูมทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแห่ง แค่สองวันนะครับก็ได้ยอดจองมาห้าร้อยแล้ว แต่โควต้าปีนี้เขาได้ไม่ถึง สองพัน เปิดตัวไปแค่อาทิตย์เดียว โควต้านี่หายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ทำให้เขาก็ขอโควต้าเพิ่มเข้าใจว่าโควต้าประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะฮะ แบบเดือน ประมาณเนี้ยครับเดือนละ <laughs> เนี่ยฮะ พันสองพันอะไรเงี้ยตอนนี้ขอโควต้าเพิ่มแล้ว โอเคมีคำถามอะไรอีกนั่งเต็มอืดไหมคือผมบอกงี้ วันนี้ผมนั่งสามนะครับสำหรับเออร์ติก้า คือ มีคนอยากให้ผมเฮ้ย พี่ต้องนั่งเอานั่งเจ็ดผมก็บอกเฮ้ยแล้วผมจะไปรับใคร <laughs> ระหว่างทางนะฮะมันก็ก็นั่งสามแล้วก็มีสัมภาระ ก็คือตอนนี้ลอยๆนะครับขับสบายสำหรับผมลองนั่งสามคนเหมือนครอบครัวแล้วก็ สามสี่ คนแต่ถ้ามีคนเพิ่มขึ้นมานะครับก็ยอมรับว่ามันก็จะอืดขึ้นนะฮะแต่วิธีการนะครับก็ ถ้าเพิ่มเข้ามา สามสี่ คนก็ใช้ โหมดในการขับขี่ที่ที่ถูกต้องกับกับสภาพถนน condition ก็คือเช่น overdrive นะครับถ้าชันมากๆนะส่วนขาลงก็ใช้เกียร์ low ซึ่ง Ertiga เขามีสองกับ L ให้อยู่แล้วนะครับก็ยังไม่มีโอกาสนะครับบอกตรงที่ว่าจะลองนั่งกันเจ็ดคน เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ติดไว้ผมจะต้องเอารถไป test เดี่ยวนะครับแล้วผมจะต้องหาเดี๋ยวผมจะเชิญพวกเราดีไหม <laughs> หาคนนั่งเจ็ดคนแล้วก็เดี๋ยวไปพิสูจน์ทางชันๆเลยนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะยืมรถซูซูกิไว้คันหนึ่งแล้วก็นั่งมันเจ็ดคนแต่วันนี้ก็คือผมได้แค่นั่งสามแต่ตัวผมเองเนี่ยนั่งเบาะแถวหน้าคนขับใช่ไหมครับแล้วก็ไปนั่งแถวสองแล้วไปนั่งแถวสาม เบาะเออร์ติก้าเป็นเบาะผ้าทุกรุ่นครับ นะฮะแต่ก็ไม่มีแอร์แบ็กข้างถ้าจะไปลอกผ้าแล้วเปลี่ยนหนังทำที่ dealer ได้เลยนะครับก็ประมาณสัก สองหมื่น หนังแท้ นะครับ เทียบกับรุ่นไหนคะก็ Ertiga เทียบกับรุ่นไหนได้มั่งนะฮะอ้าวถ้าผมไล่เรียงไม่ครบนะครับให้เพื่อนๆช่วยบอกด้วยคู่แข่งนะครับก็จะมี Mitsubishi Xpander นะฮะ Honda Mobilio มีอะไรอีก <laughs> เอ็ม จี แซด เอส ก็ได้ในเรื่องสเปคเกียร์ราคาอะไรเงี้ย อืมอืมหลักๆก็จะเป็นพวกนี้นะครับ ตัว Honda Mobilio ไปถึง Honda บี อาร์ วี ก็ยังได้นะครับที่ที่อาจจะสูงขึ้นมาหน่อย นี่ คู่แข่งน้อยนะครับอย่างที่บอกว่า เขาแข่งกับตัวเองเขาก็จะแย่แล้วครับมีคนถามว่าเออจะเปรียบเทียบอะไรเงี้ยคือตอนเนี้ย ตอนนี้เนี่ย <laughs> จองรถตอนนี้ก็รอสี่เดือนถ้าตัดสินใจช้ากว่านี้รอมอเตอร์โชว์สงสัยแบบยาว นะฮะเดี๋ยว ก่อนแสงจะหมดผมขอ ทำงานหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะ รีวิวนะครับที่ที่ ที่ผมไปลองขับมาไว้วันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาคลิปวิดีโอแบบจัดเต็มเนี่ยมาเล่าให้ฟังอีกที นะฮะแต่ลองนั่งเบาะสามแถวอาจจะบอกให้หน่อยละกันก็ตอนนั่งแถวสองเย็นสบายแอร์นะครับแล้วก็เอนได้นิดหน่อยหลับสบายนะครับถือว่าใช้ได้สำหรับแถวสองกว้างแถวสาม แอร์เย็นถึงแถวสามนะครับแล้วก็ firm ว่า อ่าเป็นเบาะ เป็นรถเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งใช่ไหมครับมี คอมแอร์เนี่ยตัวเดียวแต่มีคอยเย็นนะครับที่ให้น้ำยาแอร์วิ่งเนี่ยมีคอยแอร์ให้สองชุดนะครับ อ่าสำหรับคนที่มีคำถามว่าเอ๊ะมันดูดไปหมุนวนยังไงคือ ดูดอากาศด้วยหมุนวนด้วยแต่ผ่านคอยเย็นทั้งหมดสองชุดนะครับสำหรับ เออทีก้าแต่ถ้าเกิดไม่มีคนนั่งแถวสองแถวสามก็ไม่ไม่ต้องหวังว่าเฮ้ยเดี๋ยวรถจะไม่เย็นทั้งคันก็ไม่ต้องไปเปิดข้างหลังก็ได้ตรงนี้ก็ช่วยประหยัดน้ำมันนะครับตอนไปนั่งแถวสามนะฮะแอร์เย็นแล้วก็ ผมเอื้อมมือนะครับแต่ผมอาจจะตัวยาวหน่อยเนาะเอื้อมมือมาปรับแอร์ที่อยู่ตรงหน้าผู้โดยสารแถวสองได้นะครับได้ด้านกว้างวางแขนดีนะฮะแต่อาจจะมีจังหวะขึ้นลงนะครับ คือวันนี้มันมันยังพิสูจน์ได้ไม่เยอะอีกอีกเรื่องหนึ่งก็คือการมนุษย์ทั่วไปเนี่ย สมมติคุณจะนั่งเบาะแถวสามแสดงว่าอะไรแสดงว่าแถวสองคุณเต็มแล้ว แถวหน้าคุณนั่งสองแถวหลังคุณอาจจะนั่งสองโอเคไม่ต้องนั่งสามก็ได้แล้วคุณจะขยับไปนั่งแถวสามแต่วันนี้คืออ่า ความสมดุลของรถที่วิศวกรเขา เขาทำมาเนี่ยมันยังไม่ใช่เพราะว่าพอผมไปนั่งแถวสองไอ้ไปนั่งแถวสามเนี่ยแถวสองมันว่างอยู่ เกินจะจะพูดได้ไม่เต็มปากเพราะว่าที่เขาอ่า เขา calibrate เขาเรียกภาษาเขาก็เขาเรียกอะไร ปรับแต่งมาเนี่ยมันจะมี step ของมันอยู่นะครับคุณนั่งแถวหน้าแล้วแถวสองเต็มแล้วคุณค่อยไปแถวสามแต่วันนี้ผมข้ามไงทำให้แถวสองมันว่างมันก็อาจจะ ไม่ขอฟันธงแล้วกันในเรื่องของการขับขี่แต่พูดแค่ว่าแอร์แอร์เย็นถึงนั่งกว้างขวางสบายนั่งได้จริงนะครับสำหรับคนตัวสูงนะฮะแล้วก็ไม่อึดอัดเมื่อเมื่อจัดวางเบาะให้นั่งทั้งสามแถวแถวสบายนะครับ นะฮะ นุ่มนวลนะครับ แต่ในเรื่องของเสถียรภาพ เมื่อเมื่อเมื่อเรานั่งเนี่ยจะเมาแค่ไหนนี่ก็ยังไม่ฟันธงแล้วกันเพราะเพราะนั่งไม่เต็มเพราะว่า <laughs> ข้ามไปนั่ง เอาล่ะ เออร์ติก้าถ้าทำประตูสไลด์ก็คงดีโอเค ขอบคุณนะครับนะฮะที่เพื่อนๆรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่ YouTube อย่าลืมไปกด Subscribe ด้วยนะครับ หลังคาเสียงลั่นไหมครับบริเวณแอร์แถวสอง ไม่มีนะครับที่ลองวันนี้ โอเคเดี๋ยวลาไปก่อนขอบคุณครับ